สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง AllaboutGame ทุกเรื่องเกมลงไว้ที่นี่กับผมแอดมินแชปวันนี้เราอยู่ในตอนที่ สี่สิบ ของ Ghost of Tsushima จะชื่อว่า พายุก่อตัวเป็นภารกิจหลักที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเปิดให้ชมมันก่อน ก็คือตอนเนี้ยเรารวบรวมคนทุกคนมาเลยนะ มีทั้งอาจารย์อิชิกาวะ ท่านหญิงมาซาโกะ หลวงพี่โนริโอะ แล้วก็เคนจิก็มากับเราด้วยนะ กลับมาที่วัดโจงากุนี้ แล้วก็จะวางแผนโจมตีฐานที่มั่นของข่านที่ท่าเรืออิซึมินะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกัน อ่า ลืมล็อกภารกิจ ก็คือเดี๋ยวเราจะเดินไปหายูนะ เธออยู่ตรงไหนของ วัด ดูเหมือนจะอยู่ด้านหน้า ไม่ได้อยู่ข้างใน
Sakai.
พูดคุยกับอาจารย์
Sensei, any word of Tomoe?
As long as her archers remain in Toyotama, we are vulnerable. We have to defeat her forces.
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ อ่า โทโมเอะนะครับ ศิษย์ล้างครูของอาจารย์อิชิกาวะ ซึ่งเรายังไม่จบ ตอนเนี้ยคือแผนที่มันเปิดให้เรา สามารถที่จะกลับไปทำภารกิจรองพวกนั้นได้แล้ว ก็คือเดี๋ยวเราจะกลับมาทำภารกิจเหล่านั้นกันในช่วงสองทุ่มเป็นต้นไปเหมือนเดิม ตอนแรกผมเข้าใจว่า เอ่อ แบบพลาดซะแล้วนะ ที่แบบเลือกทำภารกิจยาวอันนั้นมันทำให้กลับไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ว่าก็ตามนี้นะ แต่ว่าคืออันไหนที่เป็นบรรทัดเดียวเนี่ยคือเป็นภารกิจหลักนะครับ ถ้าหน้าปกเป็นสองบรรทัดเนี่ยก็คือภารกิจรองมันจะมีบอก ตัว เรียกว่าอะไรนะ ชื่ออยู่
Are the others?
Ready to follow wherever you lead. The sensei told them you're the only person on Tsushima who can kill the Khan.
I can't do it alone, or without a plan of attack.
We know he's at Port Izumi, surrounded by an army.
We need to know the weakness in their defense, how to get past them, and where to find the Khan.
Sounds like we need a hawk's view of the place. I know where we can get one. We'll have cover of darkness if we leave now. Port Izumi. We'll have a better view from the lighthouse. Just need to get up there.
Without being noticed. Let's move.
ก็ไม่พ้นการปีนป่ายอีกแล้วนะครับ ตอนที่ชื่อว่าพายุก่อตัว แต่อย่างน้อยก็ยังดีนะ ครั้งนี้พาเราวาร์ปมาถึงที่นี่เลย ภารกิจมีด้วยกันสองอย่าง คือเข้าไปใกล้ประภาคารให้มากขึ้นโดยที่อย่าทำให้เสียงสัญญาณเตือนภัยดัง
Why would the Khan come up here?
He'll sail for our mainland. Attack it, just like he did here. This is our last chance to stop him.
ก็ตามที่จินพูดไปนะครับ
These flowers.
The same ones I used to make my poison.
The Mongols have been here picking them.
To use against us.
Did we do the right thing at your uncle's castle?
I took a risk, and my poison saved thousands.
What if it kills thousands more?
We have to stop the Khan before it comes to that.
You're right. We need to kill him. Soon.
อืม เราไม่ควรเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป เพราะว่าคือตรงนั้นน่ะ เวลาเราตัดสินใจอะไรบางอย่าง มันไม่มีอะไรที่ถูกร้อยผิดร้อยครับ เพราะว่าเราทำด้วยเจตนาดีต่อบ้านเมือง
We can't get in the front, but we could climb around the cliff.
And sneak in through the back. Lead the way.
ก็คือถ้าเราต้องการที่จะเข้าทางด้านหลัง มันก็มีแค่ทางนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เอ่อถนนทางซ้ายมันนำเราไปยังหน้าค่าย ถนนทางขวานี่คือ ก็คือเหมือนว่าเป็นทางอ้อมด้านหลังอะไรแบบแต่ปัญหาคือมันมีศัตรูที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นธนู เป็นพวกศัตรูที่ใส่ชุดเกราะนะครับ คือผมจำเป็นที่จะต้องใช้ธนูหนักในการยิงทะลุ ถ้าธนูสั้นพวกนี้มันจะยิงทะลุไม่ได้นะครับ โอเคก็ยังไม่ต้องกังวลเรื่องสัญญาณเตือนไปหนึ่งจุด อ่า ก็ลืมพูดถึงนะ ทหารของเราตอนนี้มันเป็นชาวบ้านจากยาริกาวะกันหมดเลย ก็คือคนที่เราไปช่วยปลดปล่อยมาตอนที่ถูกพวกทัพมองโกล้อมอยู่นะครับ ที่เจ้าเมืองไม่เอาด้วย แล้วก็เจ้าเมืองโดนเก็บไปแล้ว ก็คือเป็นลูกหลานตระกูลยาริกาวะเก่า อ่าดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่เห็นนะ โชคดีไป แต่ว่าก็เกือบจะเห็นซะแล้ว เป่าแต่แต่ว่าเรายังไม่โดนเจอตัวก็
Тэр тань байгаа юу? Танд хоригддог үлбэд.
ว่ายังไม่นับนะครับ
Явж хаж. Гэхдээ болгоомжтой. Ахад үцэр бол өгтөг болгоно.
โอเค ดูเหมือนว่าพวกเขาจะกลับไปประจำตำแหน่งกันต่อ เสร็จแล้วเราก็จะปีนไปด้านบน ใช้ความสูงให้ได้เปรียบ ถ้าท่านหลวงชิมุระมาเห็นตอนนี้คงอกแตกตาย เพราะว่าแกเคร่งครัดกับเรื่องวิถีนักรบเหลือเกิน ต้องเข้าไปในนั้นต่อ คนเนี้ยเขายืนขวางเราอยู่ตรงนี้ เราจะต้องเคลียร์เขาก่อน เดี๋ยวอดทนนิดนึง เขาเดินมาเช็ค เพื่อน
Тэд энэс мултарч чадахгүй.
อ่า เดินมาเช็คเพื่อน <laughs> เรียบร้อย ทีนี้เราแค่ดูให้แน่ใจว่ามันไม่มีคนเดินเข้าเดินออกตรงนี้ โอเค ทางสะดวก กำลังปรุงยาพิษอยู่
What's in all these barrels? Supplies?
Flowers. Poison. One barrel holds enough to kill hundreds. The Khan will use this against the mainland. We can't let him leave Tsushima. We'll scout Port Izumi from the top of the lighthouse.
Right behind you.
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนใช่ไหมของประภาคาร แล้วก็ตอนนี้มันจะกลายเป็นสงครามชีวภาพไปแล้ว เพราะว่าข่านแกจะเอาพิษที่เรียนรู้มาจากจินในการบุกแผ่นดินใหญ่นะครับ
Look at the waves. They're flat.
The kind you see before a storm.
That could work to our advantage. For now, I'll leave the lighthouse dark. Make sure the Mongols can't use it when the storm hits.
You can relight it once they're gone. Let's get a look at the port. Over here.
Let's find our plan of attack. That ridge has an open sightline to the Mongol fleet.
Imagine what we could do to their ships if we had our own watchers.
The Mongols left that area empty.
Too open. Can't defend it.
But a good place for an ambush.
ตรงนั้นใช้เป็นที่ซุ่มโจมตีได้
We could place archers there.
Force the Mongols to fight uphill?
Ah, Khotun would send horsemen to outflank us.
ก็ดูเหมือนว่าไม่น่าจะเวิร์ก
See how the birds are circling?
Like they're scared of something on its way.
The storm, preparing to fly inland for shelter.
ไม่รู้ว่าเป็นพายุหรือสึนามินะครับ
The harbor master's estate. The Khan may have taken it for himself.
Close to the docks and his fleet. Makes sense.
Khan is almost ready to sail for our mainland. With ships full of men, explosives, and my poison. If we don't stop him here, the shogunate will fall.
The storm is our key to beating him.
When it comes, the Khan will have to shelter his fleet in the bay. That's when we strike.
Destroy his ships and everything on them. To do this, we'll need Mongol weapons.
A simple task for a master thief.
We'll need fighters too.
A small force could distract the Mongols while I get inside Port Izumi. Kill the Khan.
It could work.
Let's get back to Jokaku and prepare.
อ๋อ ก็เป็นเหมือนกับว่าขึ้นไปสำรวจว่าแผนการขั้นต่อไปมันควรจะเป็นยังไง แล้วทีเนี้ยเราก็ได้มาเห็นพอดีครับว่าข่านเนี่ยเขาเตรียมกองเรือทุกอย่างเรียบร้อยรวมถึงดอกไม้พิษของจินที่น่าจะฆ่าคนได้เป็นร้อยพันเลย คือกลายเป็นสงครามชีวภาพไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องอาศัยจังหวะที่พายุกำลังจะเข้าอ่ะ คือพวกเรือของมองโกอ่ะจะต้องหลบก่อน แล้วก็ทีเนี้ยเราจะไปรีบตีเรือให้แตกทั้งหมด ไม่ให้เขามีโอกาสขึ้นไปที่แผ่นดินใหญ่ได้ อ่าโอเค ต่อไปมันจะเป็นภารกิจหลักที่ ยี่สิบสอง นะครับ ที่ชื่อว่าหัวใจของจิโตะ นะโอเค ซึ่งเราจะกลับมาต่อกันอีกทีในตอนหน้า โอเค ยังไงวันนี้มันก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวในช่วง สองทุ่มเนี่ย เราจะกลับมา ต่อกันในภารกิจรองที่เราค้างกันเอาไว้สักพักใหญ่เลยนะ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่รับชมมาถึงตรงนี้ยังไงเดี๋ยว แชมป์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
AllaboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่